สวัสดีงามๆครับ เอฟ ซี ปี่หน้อยครับ วันนี้ปี่หน้อยจะปามาเนี้ยน้ำพริกง่ายๆนะครับเนาะน้ำ น้ำพริกไข่ครับน้ำพริกไข่ต้ม ได้เอาพริกมาจีก่อนนะครับเนาะ พริกมาจีก่อน เอาไข่มาต้มครับไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้วันนี้ปี่หน้อยใจสามหน่วย ต้มไข่กระชุกแล้วครับก่อนละ ไปปอกไข่กันเด้อ พริกเอาไปลืบไปหลอกเรียบร้อยครับ พริกหนุ่มอันนี้เป็นพริกจินดา ไข่กับไปต้มแกะเรียบร้อยครับมาไปตำกันครับ ง่ายๆครับ ใส่กระเทียมไปครับ ตำกระเทียมก่อน อ้าวพริกที่เขา แกะไว้ครับตำ อ้าวตอนนี้กับปอก่อน เอาไข่แกะมาใส่เลยครับนี่ครับ แกะไข่ใส่เลย ปรุงรสไปตัวครับ ใส่ชูรสไปเห็นน้อย น้ำปลาสวกไฟพอประมาณครับ ไข่มาบด ด้วยกันนี่ครับ ต้องตำแล้วต่อได้ครับเมื่อมันหั่นตินนะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผัดใส่ผักป้อมใบหอมไปเหีย เนี่ยครับ เมนูนี้จะใจพริกแห้ง ไปหิงก็ได้นะครับลำเหมือนกันครับ มาตักใส่ถ้วยครับ มาจืดมาจางก็ตักใส่ถ้วย เป็นเมนูที่เรียบง่ายนะครับเนาะลำด้วยนะครับ นะครับ พี่น้อยเนี่ยกินมันขนาดครับลำด้วยครับ ยุคนี้ยุคประหยัดด้วยนะครับเนาะ ยุคอย่างก็พูดกับแป้ง ขนาดไข่ก็แกนสองบาทสามบาทครับใจไข่เป็ดก็ได้ใจไข่ไก่ก็ได้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ไปจัดพักกันครับ พักกับกันแล้วแต่มักครับนะครับ แล้วแต่หาได้แล้วแต่มัก เรียบร้อยแล้วครับ เมนูตำน้ำพริกไข่ปี่หน้อยขี้เหล้าเนี่ยข้าวลำครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่มาอุดหนุนที่ร้านครับขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าปี่หน้อยทางออนไลน์ครับ แล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เหลือสามลูก อ่า